ผมชื่อทีครับลูกโค้ชซิงอายุ สิบสอง ปี
ปกติน้องทีเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนเด็กทั่วไปนะครับก็คือว่างๆก็เล่นเกมกับเพื่อนนะครับชอบดู YouTube ชอบดูหนังนะครับไปว่ายน้ำกับคุณพ่อนะครับหรือว่าไปเล่นกีฬานะครับไปเล่นบาสกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยครับ
ผมก็ชอบเล่นบาสครับเอ่อเล่นบาสทุกวันตอนกลับมาโรงเรียนครับ รู้สึกว่าสนุกกว่าไปโรงเรียนครับ ผมอยากเป็นคล้ายๆสเตฟเฟน เคอรีเขาเป็นนักบาสใน เอ็น บี เอ ครับ ก็อยากไปอเมริกาไปดูบาสสดๆกับพ่อใน เอ็น บี เอ อยากเล่นเก่งๆกับเพื่อน เพราะเพื่อนผมเล่นเก่งทุกคนเลย เห็นเพื่อนๆทุกคนแข็งแรงกว่าผม ผมก็อยากแข็งแรงขึ้น
คือลูกผมเองเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้กินของที่มีสุขลักษณะที่ถูกต้องเท่าไหร่หรือไม่ค่อยกินของเป็นประโยชน์ชอบกินอาหารจังฟู้ดชอบกินน้ำปั่นนะครับชอบกินไอติมชอบกินชานมไข่มุกนะครับแล้วก็อาจจะบอกตรงว่าผมเองก็ไม่ได้บังคับอะไรเขาก็กินไปเรื่อยๆจนแบบพุงมันใหญ่มากอ้วนมากจนทำให้เขาอึดอัดพออึดอัดปุ๊บเนี่ยเขาก็เห็นว่าผมเนี่ยสามารถดูแลคนอื่นเนี่ยที่ลดได้ตั้งเยอะแยะเขาเลยมาปรึกษาว่าเออเขาอยากจะมีสุขภาพที่ดีอยากลดไขมันได้เขาต้องทำยังไงบ้าง
ตอนแรกผมก็อึดอัดตัวครับใส่เสื้อและกางเกงมันก็แน่นแล้วก็ใส่ไม่ได้สบาย แต่ตอนผมลดไขมันรู้สึกสบายตัวขึ้นครับ ผมก็ไปเล่นฟิตเนสกับพ่อครับ muscle ก็เยอะขึ้น แต่ก่อนชูตสามแต้มไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้ที่ muscle เยอะขึ้นแล้วชูตสามแต้มได้แล้ว ตัววิ่งเร็วขึ้นผ่านเพื่อนไปได้ ก็เก่งขึ้นครับ
นะครับเรื่องแรกเนี่ยอยากให้ปรับเรื่องของการกินก่อนจากที่เคยกินอะไรที่ไม่ดีก็ให้มาเลือกกินมากขึ้นก็สอนว่าควรเลือกกินอะไรแต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสมากให้แค่เปลี่ยนจากของทอดมาเป็นไม่ทอดนะครับแล้วก็พยายามอย่ากินของหวานให้มากเหมือนแต่ก่อนนะครับแล้วก็ไม่พยายามกินอาหารแปรรูปนะครับหรือพวกจังฟู้ดเยอะให้กินอาหารปกติที่กิน
ก็ไม่ครับ เพราะผมมีวินัยและผมทำได้ และผมก็เก่งกว่าพ่อด้วยครับ
ผมบอกว่าเออเนี่ยที่บ้านก็มีเหมือนกับลู่วิ่งอยู่แล้วลองวิ่งลู่วิ่งที่บ้านก็มีเหมือนกับแป้นบาสก็ลองจับมาชูทุกทุกวันเงี้ยแล้วนอนให้เร็วขึ้นแล้วก็มีกินเรื่องของ REBORN ด้วยนะครับพวกนิวทริโปนิวเทรียมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ออไรซ่ากินเช้าเย็นเลยนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะครับไขมันลดได้เร็วอีกเรื่องนึงที่ลูกผมมีปัญหาคือเขาเนี่ยจะดูตัวเล็กหรือว่าตัวเตี้ยเนี่ยกว่าวัยของเขาแต่พอไม่น่าเชื่อสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนที่การการกินมีการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็มีการกิน REBORN ด้วยพอไปเจอคุณหมอเขาก็ตกใจเอ้ยทำไมเนี่ยดูสูงขึ้นมามาตั้งห้าเซนเนี่ยไปทำอะไรมา
ตอนตื่นมาก็ผมก็ไป cardio ครับ พอ cardio เสร็จผมก็ลงไปข้างล่างไปกินนิวจิโปครับ แล้วผมก็ไปเรียน ตอนกลับมาจากโรงเรียน ผมก็เลยไปเล่นบาสเลยครับ ตอนเล่นบาสเสร็จผมก็กินข้าวอกไก่ แล้วก็พอกินอาหารเสร็จผมก็ไปค่อยกินนิวจิโปอีกรอบหนึ่งครับ นิวจิโปอร่อยมากเลยครับ
เขาว่าอร่อยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันก็ลองให้ลูกชิมก่อนพอลูกบอกเฮ้ยอร่อยกินได้นะเพราะแต่จริงๆลูกผมเองก็ไม่ชอบกินนมแต่พอกินนิวทริโปแล้วมันอร่อยเขาเลยกินได้ทุกวันเงี้ยครับ
ผมก็ทำเป็นนิสัยแล้วครับ ตอนแรกๆก็ยากครับ แต่ตอนสองเดือนผ่านมาแล้ว ผมก็แข็งแรงขึ้นก็ไม่ได้ยากแล้วครับ ผมอยากแข็งแรงและมีซิกแพคเหมือนพ่อ และก็อยู่กับพ่อแม่ตั้งนานๆ จนพ่ออายุหนึ่งร้อย
ถามว่าอนาคตที่มองลูกไงก็คืออยากมองลูกเป็นเพื่อนนะครับอยากค่อยๆเห็นเขาเติบโตนะครับเวลามีแฟนอยากจะช่วยจีบด้วย <laughs> อย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากจะแบบไปดูบาสด้วยกันนะครับใช้เวลาร่วมกันแล้วเราก็พยายามแบบทำตัวแบบให้ไม่ให้แก่เรายังอยากแบบดูแลลูกได้ดีเป็นเพื่อนของลูกอย่างเงี้ยครับนะครับก็อยากให้ลูกมีสุขภาพที่ดีเพื่อเขาเนี่ยจะมีทางเลือกในชีวิตที่มากขึ้นก็พยายามจะอยู่ให้ถึงร้อยปีนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเราดูแลตัวเองได้ดีเลือกกินได้ดีออกกำลังกายได้ดีนะครับผมว่าการอยู่ถึงร้อยปีเนี่ยควบคู่กับ Legacy ได้แน่นอนครับ